ลิขิตปาฏิหาริย์เราทำสิ่งที่ไม่ธรรมดาได้ยังไง แต่งโดยดร.โจ ดิสเพนซา แปลโดยดร.อังคณามาศรังสรรค์ และโค้ชจิ๊บ อติการหนุนภักดี ร่างกายคือแม่เหล็ก แม่เหล็กมีขั้วคือขั้วเหนือและขั้วใต้ ด้านหนึ่งเป็นประจุบวก ส่วนอีกด้านเป็นประจุลบ ความเป็นขั้วระหว่างสองด้านของแม่เหล็ก เป็นตัวทำให้เกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้น ยิ่งขั้วระหว่างสองด้านแรงมากเท่าไหร่ แม่เหล็กก็ยิ่งผลิตสนามแม่เหล็กไฟฟ้าใหญ่มากขึ้นเท่านั้น คุณมองไม่เห็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้านี้ แต่มันมีอยู่และวัดค่าได้ ความเข้มข้นของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าส่งผลต่อสสารได้ ถ้าคุณเอาผงเหล็กจำนวนหนึ่งโรยลงบนแผ่นกระดาษ วางกระดาษอีกแผ่นทับไปบนนั้น แล้ววางแม่เหล็กไปตั้งบนกระดาษทั้งสอง สนามแม่เหล็กไฟฟ้าจากแม่เหล็กจะจัดเรียงผงเหล็กเหล่านั้นตามแรงของมัน สนามแม่เหล็กไฟฟ้ามีพลังมากพอที่จะส่งผลต่อวัตถุได้ แม้ว่าความถี่ของสนามนั้นอยู่เหนือการรับรู้ของคุณ โลกคือแม่เหล็ก มีขั้วเหนือและขั้วใต้เหมือนแม่เหล็กอื่นๆ รวมถึงมีสนามแม่เหล็กไฟฟ้าล้อมรอบ แม้จะมองไม่เห็น แต่พวกเราคุ้นเคยกับวิธีการอันน่าทึ่ง เพื่อดูว่ามันมีอยู่ สนามแม่เหล็กไฟฟ้าของโลกหักเหโฟตอนจากดวงอาทิตย์ และระหว่างการเกิดเปลวสุริยะ หรือการปลดปล่อยก้อนมวลจากบรรยากาศ ชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์ สนามแม่เหล็กไฟฟ้าดังกล่าวหักเหโฟตอนนับพันล้านตันที่พุ่งมายังโลก ทำให้เกิดปรากฏการณ์ของแสงที่น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ ซึ่งเรารู้จักกันในนามของแสงเหนือ ร่างกายของคุณก็เป็นแม่เหล็กก้อนหนึ่งเช่นกัน วัฒนธรรมโบราณโดยเฉพาะทางแถบเอเชียที่รู้จักกันมานานนับพันปี ขั้วเหนือของคุณคือจิตและสมอง ส่วนขั้วใต้คือร่างกายบริเวณฐานของกระดูกสันหลัง เมื่อใดก็ตามที่คุณใช้ชีวิตกับฮอร์โมนความเครียด อารมณ์เอาตัวรอด หรือเมื่อคุณใช้งานสองจักระเกี่ยวกับการอยู่รอดมากเกินไป คุณกำลังดึงพลังงานจากสนามที่มองไม่เห็นอย่างต่อเนื่อง พลังงานจึงไม่ไหลผ่านร่างกาย เพราะร่างกายในโหมดเอาตัวรอด ดึงพลังงานจากสนามและเก็บไว้ในร่างกาย โดยเฉพาะใน3จักระแรก เหมือนที่เราพูดกันก่อนหน้านี้ สิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อวงจรความคิดความรู้สึกที่ถูกกระตุ้น หากวงจรนี้ดำรงอยู่นานมากพอ ร่างกายจะไม่มีประจุไฟฟ้าไหลผ่านเลย และเนื่องด้วยขาดประจุไฟฟ้า มันไม่สามารถสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นรอบๆได้ตามปกติ เช่นเดียวกัน ร่างกายจึงไม่แสดงสภาวะแม่เหล็กอีกต่อไป มันกลายเป็นแค่แท่งเหล็กธรรมดา แม่เหล็กสูญเสียประจุ เมื่อร่างกายกลายเป็นสสารมากขึ้น และเป็นพลังงานน้อยลง หรือเป็นอนุภาคมากขึ้น เป็นคลื่นน้อยลง เมื่อมีการไหลเวียนของพลังงานผ่านร่างกาย เหมือนที่เกิดขึ้นกับแท่งแม่เหล็ก มีสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งวัดค่าได้อยู่รอบร่างกาย เมื่อเราใช้ชีวิตในโหมดเอาตัวรอด และดึงพลังจากสนามที่มองไม่เห็นรอบตัว ทำให้สนามแม่เหล็กไฟฟ้ารอบร่างกายหดเล็กลง ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อพลังงานติดขัดอยู่ใน3จักระแรก เพราะเราติดอยู่ในวังวนความคิดและความรู้สึกซ้ำๆ จึงทำให้มีกระแสไหลผ่านร่างกายเราน้อยลง และมีสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแคบลง แน่นอน หากว่ามีหนทางที่จะทำให้พลังงานที่ถูกกัก ไว้ใน3จักระแรกเคลื่อนไปได้อีกครั้ง กระแสจะกลับมาไหลเวียน และร่างกายจะสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมาใหม่ การหายใจเป็นหนทางหนึ่ง โดยการที่เราดึงจิตจากกายและการ เคลื่อนพลังงานที่ถูกขังใน3จักระ ให้เคลื่อนไปตามกระดูกสันหลังสู่สมอง แล้วทำการฟื้นฟูสนามแม่เหล็กไฟฟ้ารอบๆกายขึ้นใหม่ มันเป็นเช่นนั้น เราสามารถใช้พลังงานนั้นเพื่อสิ่งอื่นที่ไม่ใช่เพียงเอาตัวรอด ลองดูวิธีที่ร่างกายของเราถูกสร้างขึ้น เพื่อจะได้เข้าใจถึงความเป็นไปได้นี้ ระบบประสาทส่วนกลางเป็นระบบที่สำคัญที่สุดระบบหนึ่งของร่างกาย มันควบคุมและประสานงานกับระบบอื่นในร่างกายทั้งหมด หากไม่มีความช่วยเหลือจากระบบประสาทส่วนกลาง คุณก็ไม่สามารถที่จะย่อยอาหาร ไม่สามารถขับปัสสาวะ ไม่สามารถขยับร่างกาย และหัวใจก็ไม่สามารถเต้นได้ คุณไม่สามารถแม้แต่จะกระพริบตาโดยปราศจากระบบประสาท ดังนั้นคุณคงเห็นได้ว่าระบบประสาทเป็นเหมือนสายไฟในร่างกายที่เปรียบเหมือนเครื่องจักร ในระบบปิดก็คือน้ำหล่อ สมองไขสันหลัง ที่ถูกกรองจากเลือดในสมองของเหลวนี้หล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลัง และทำหน้าที่พยุงระบบประสาทส่วนกลาง เสมือนเบาะรองรับน้ำหนัก เพื่อปกป้องสมองและไขสันหลัง จากการบาดเจ็บและมันไหลเหมือนสายน้ำผ่านไปยังส่วนต่างๆ เพื่อลำเลียงอาหารและสารเคมีไปตามระบบประสาททั่วร่างกาย ของเหลวนี้เป็นเหมือนท่อส่ง ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของประจุไฟฟ้าในระบบประสาท คราวนี้ลองย้อนกลับไปดูที่กระดูกกระเบนเหน็บ ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้า กระดูกกระเบนเหน็บจะขยับไปข้างหลังเล็กน้อย และทุกครั้งที่คุณหายใจออก มันจะเคลื่อนมาข้างหน้าเล็กน้อย มันเป็นการเคลื่อนที่แผ่วเบามาก เบาเกินกว่าที่คุณจะสังเกตได้ แม้จะพยายามก็ตาม แต่มันเป็นเช่นนั้น ในขณะเดียวกันกับที่คุณหายใจเข้า รอยประสานต่างๆของกระดูกของกระโหลก รอยต่อระหว่างแผ่นกระโหลกแต่ละแผ่นนั้น ซึ่งต่อกันพอดีเหมือนตัวต่อ และทำให้กะโหลกมีความยืดหยุ่นในระดับหนึ่ง จะเปิดออกเล็กน้อยเมื่อคุณหายใจออก มันจะปิดกลับ มันเป็นการที่เคลื่อนที่เบาที่สุดเช่นกัน คุณไม่รู้สึกเลยว่ามันเกิดขึ้น การเคลื่อนที่ของกระดูกกระเบนเหน็บไปข้างหลังและข้างหน้า ยามที่คุณหายใจเข้าและออกซ้ำๆ รวมทั้งรอยประสานของกะโหลกที่เปิดและปิด ส่งคลื่นไปยังของเหลวในระบบปิด จากนั้นค่อยๆปั๊มของเหลวในไขสันหลัง ขึ้นไปตามกระดูกสันหลังจนถึงสมอง ผ่านท่อน้ำสมองหรือว่าโพรงในสมองทั้งสี่ หากคุณลองตามโมเลกุลหนึ่งของน้ำหล่อสมองไขสันหลัง และตามมันจากฐานของกระดูกสันหลังขึ้นไปถึงสมอง แล้ววนกลับลงมาถึงกระดูกกระเบนเหน็บ มันกินเวลาราว 12 ชั่วโมง จึงจะจบหนึ่งรอบ แสดงว่าเราชะล้างสมอง2รอบต่อวัน ลองคิดดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น หากคุณเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณฝีเย็บ กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน กล้ามเนื้อบริเวณเดียวกันกับที่ใช้มีการมีเพศสัมพันธ์และขับถ่าย และค้างไว้อย่างนั้น ระหว่างที่เกร็งค้างอยู่ คุณก็จะเกร็งกล้ามเนื้อถัดไป บริเวณช่องท้องส่วนล่างค้างไว้ จากนั้นทำแบบเดียวกันกับกล้ามเนื้อบริเวณช่องท้องส่วนบน ถ้าคุณบีบรัดและเกร็งกล้ามเนื้อบริเวณ3จักระแรก โดยการเกร็งกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ของเหลวในระบบประสาทส่วนกลางจะเคลื่อนขึ้นไปข้างบน คุณจะเคลื่อนน้ำหล่อสมองไขสันหลังในระบบประสาทส่วนกลางขึ้นไปตามกระดูกสันหลัง แต่ละครั้งที่คุณบีบรัดกล้ามเนื้อของจักระเหล่านั้น ของเหลวจะถูกบีบให้เคลื่อนขึ้นไป คราวนี้จินตนาการว่าคุณวางความสนใจไว้บนศีรษะ จุดที่คุณวางความสนใจเป็นจุดที่คุณวางพลังงาน ดังนั้นหากคุณวางความสนใจไว้บนศีรษะ นั่นจึงเป็นเป้าหมายที่พลังจะเคลื่อนไป คราวนี้คิดว่าคุณสูดหายใจผ่านจมูกช้าๆ และมั่นคง ในขณะเดียวกันก็เกร็งกล้ามเนื้อส่วนฝีเย็บไว้ ตามด้วยช่องท้องส่วนล่าง จากนั้นก็ต้องช่องท้องส่วนบน ทำทุกอย่างไปพร้อมกับติดตามลมหายใจขึ้นไปตามกระดูกสันหลัง ผ่านหน้าอก ผ่านคอหอย จนถึงสมองและไปสู่ส่วนบนสุดของศีรษะ จินตนาการว่าเมื่อไปถึงบนสุดของศีรษะแล้ว คุณกลั้นหายใจไปพร้อมกับเกร็ง คุณจะดึงของเหลวในไขสันหลังขึ้นไปยังสมอง นี่เป็นสิ่งที่สำคัญทีเดียว เพราะว่าน้ำหล่อสมองไขสันหลังผลิตจากโปรตีนและเกลือแร่มากมายในสารละลาย เมื่อโปรตีนและเกลือแร่ละลายในสารละลาย มันจะกลายเป็นประจุไฟฟ้า ถ้าคุณนำโมเลกุลที่มีประจุไฟฟ้าไปเร่งด้วยการดึงโมเลกุลนั้นขึ้นไปตามไขสันหลัง คุณจะได้สร้างสนามเหนี่ยวนำขึ้น สนามเหนี่ยวนำนี้เป็นสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่ขับเคลื่อนเป็นวงกลมตามทิศทางของโมเลกุลที่มีประจุ ยิ่งคุณเร่งโมเลกุลมีประจุมากเท่าไหร่ สนามเหนี่ยวนำก็จะใหญ่และทรงพลังมากเท่านั้น ลองคิดว่าไขสันหลังคือสายเคเบิลใยแก้ว ซึ่งทำหน้าที่สื่อสารข้อมูลแบบสองทางพร้อมกัน จากร่างกายไปสู่สมอง และจากสมองไปสู่ร่างกาย ทุกๆวินาที ข้อมูลสำคัญถูกส่งผ่านจากสมองไปสู่ร่างกาย เช่น ความต้องการเดินไปอีกฟากหนึ่งของห้อง หรือเกาจุดที่คัน ขณะเดียวกัน ข้อมูลจำนวนมากก็ถูกส่งจากร่างกายผ่านไขสันหลังไปยังสมอง เช่นการรับรู้ตำแหน่งและการเคลื่อนไหวของร่างกาย หรือสัญญาณที่บอกว่าคุณหิว ทันทีที่คุณเร่งโมเลกุลที่มีประจุขึ้นไปตามแนวสันหลัง สนามเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้น จะส่งกระแสข้อมูลย้อนกลับจากสมองลงมายังร่างกาย และมันจะดึงพลังงานจากจักระล่าง ทั้งสามขึ้นไปตามสันหลังสู่สมอง คราวนี้มีกระแสไฟวิ่งผ่านร่างกายและระบบประสาทส่วนกลาง ซึ่งเหมือนกับแม่เหล็ก ผลที่ตามมาคือสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแบบเดียวกันกับที่ล้อมรอบแม่เหล็กจะล้อมรอบร่างกาย สนามพลังแม่เหล็กไฟฟ้าที่คุณสร้างขึ้นเป็นสนาม3มิติ ขณะที่มันเคลื่อนที่ พลังงานนี้จะสร้างสนามแรงบิด อีกอย่างก็คือรูปทรงของสนามพลังแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นรูปแบบที่คุ้นเคยในจักรวาล เป็นรูปทรงที่คล้ายแอปเปิลและรูปทรงของหลุมดำในกาแล็กซีที่ห่างไกล ดังนั้นตอนนี้คุณก็ได้เข้าใจแล้วว่าเมื่อคุณทำสมาธิด้วยเทคนิคการหายใจนี้ คุณได้เริ่มเขย่าพลังงานที่ถูกกักเก็บไว้อย่างแรง และหากคุณทำถูกวิธีและนานมากพอ คุณจะปลุกมังกรที่หลับไหลขึ้นมา